สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม LOL โหมด ARAM นะครับ ก็โอ้โหสุ่มได้โยเนะว่ะ ตัวที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะ ชิบหายแล้วทีนี้คุณผู้ชม ไงดีวะ คือเอาจริงไม่เคยเล่นจริงๆนะโยเนะ คือมันเท่นะ แต่ผมไม่เคยเล่น ผมอยากเล่นในเนี่ยไอ เฮ้ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปเล่นวอร์วิกมาคุณผู้ชมแม่งเจอตัวกันไกลอ่ะ คือผมแบบ ไอ้ที่แบบมันคีบรัวๆเลยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหกูนี่แบบ คือขนาดแบบดูดเลือดขึ้นแล้วนะ ขนาดแบบผมเอารูนดูดเลือดเต็ม คือแบบเล่นสายดูดเลือดเลยวอร์วิก แม่งแบบปาดกูซะแบบโอ้ my god คือ แบบมันสับปั่นรัวๆเฮียมันคีบรัวๆเลย โคตรโหด เดี๋ยวนะเขาเล่นไงวะ skill อันนี้คือปาดข้างหน้าใช่ปะอันนี้เป็นท่าเสียบ อันนี้เป็นท่าวิญญาณปะคุณผู้ชม อ๋อ นี่ไง คือถ้าเราอะไรนะ อยู่ในสภาพวิญญาณเข้าสู่ ร่างวิญญาณเป็นเวลา5 วิทิ้งร่างมนุษย์ เขาไว้ครับ อะไรนะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 10% เมื่อ ในการเกิด ผมจะอัพเป็นขออัพเป็นท่า2แล้วกันนะ คือมันใช้ง่ายดีอะเอาจริงไม่เคยเล่นจริงคุณผู้ชมโยเนะ คือปกติก็ไม่คิดจะเล่นมันอยู่แล้วอะ คือผมอยากเล่นในตัวนี้มากเลยดาบใหญ่ๆที่อันติมันเข้าสิงวิญญาณคนอื่นอะอันนั้นแหละน่าเล่น คือตังค์ไม่พอซื้อตัวคุณผู้ชมก็เลยมาเล่น ARAM แล้วก็เดี๋ยวว่าจะ จบด่านนี้ก็น่าจะ level up นะ เดี๋ยวลองไปซื้อมาลองเล่นดูดีกว่า คืออยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เดี๋ยวเล่นไอตัวอะไรนะวีโก้อะไรนั่นสักรอบแล้วก็ไปเก็บเวล12หารก่อนดีกว่า ที่คิดไว้นะ อยู่เดือดเหลือเกิน อ้าวไม่โดนอ๋อ sorry จักรจี้ โอ้โหไม่ตาย เจี๊ย รอดเฉย โอ้โหจิ้มไม่ตายว่ะ เราด้วยไปด้วย นี่ตัวอะไรวะอ๋อทีโม่ มา ใจเย็นกูไม่ได้จะเข้าจริง แค่จะขู่มันเฉยๆ โอเคฟาร์มไปก่อนคุณผู้ชมครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ทำไมท่าแรกมันต้องเสียบ2ครั้งใช่ป่ะมันถึงจะสไลด์ลมได้สไลด์ลม 7K แต่ผมชอบมันตีมันนะแบบท่าเหมือนท่าพิฆาตเลยอ่ะโหโคตรเฉียบ โอ้ย เออไม่ต้องอันตีหรอกฟันไปอย่างนั้นอะ ป้อมป้อมป้อมเพื่อนป้อม โอ้โหไม่โดนคนเลย โอ้โหโดนสัน <laughs> ไม่โดนเฉยเออก็เขิน แล้วมันต้องออกอะไรอะโยเนะเนี่ย มันต้องออกตีเร็วตีแรงปะยังไงวะ ออกอันนี้แล้วกันมันเป็นแก้ทางอะไรก็ไม่รู้อะ โอเคเราออกตามที่เขาแนะนำไปแล้วกันโอ้กูตาย2แล้วยังฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะ ยากจังเลย รู้สึกว่าถ้าใช้ skill 3มันจะแรงขึ้นเปล่าวะ กูโดนอะไรมาวะนี่โดนพิษเหรอ skill ไม่มี skill ไม่มีใจเย็น กลับแล้ว กดผิดแล้วเมื่อกี้จริงๆจะกด E เพื่อกลับแล้วไม่เสือกไปกด skill 2ก่อนกดกลับเอาโอเปดิออนโดนตัวใส่ตายไปละ กินเข้าไป บินมาละโอ้ย โอ้ซีด ตายปะเนี่ยกูไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้อยู่ โอเคครับไปลุยต่อ เอา assist ไปก่อนช่วงนี้โอ้โหระเบิดเพียบเลยทีโม่เอ้ย โอ้โห มี ulti แล้ว มาเรามากระโดดใส่เข้ามาแต่ว่ามัน คือผม ใช้ skill แรกไม่ค่อยเป็นว่ะคุณผู้ชม ลองปาดไปดูเลย เนี่ยนั่นไงคลาสสิก ออกเป็นอันนี้มาก่อนแล้วกันเนาะมันติดดาวไว้ด้วยอะไม่รู้อะไรเหมือนกัน เฮ้ยเกือบโดน เล่นยากอย่างเลยวะไอโยเนะเนี่ย แต่ไอตัวใหม่น่าจะเล่นยากกว่านี้ป่ะไอไม่ใช่ตัวใหม่ดิไอวีโก้อะ ไอลักวีโก้ เอายัง ไงล่ะสู โอ้กูติดละ สวยสวยสวยแต่ทีมเราตายหมดเลย ก็ถือว่าปาดได้งามอยู่นะ มานี่ที่สันขวานโดนโดนโดนได้โล่โล่ขึ้นแปลว่าโดน พิษไอสัตว์คาตาไปเลย โอ้ยคาซิกมันอาวุธทำไมอาวุธเป็นทองอย่างนั้นน่าสวยจัง เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่เข้าไม่โทรบอกเพื่อนอีกแล้ว ไอ้นั่นมันชอบเข้าไม่โทรบอกเพื่อนเลยไอ้ตัวหมัดอะ โอ้ยกูโดนละ โอ้โหกด skill หนึ่งไม่ทันอ่ะเมื่อกี้คุณผู้ชม กูดาวมาไม่ทัน ต่อไปออกเป็นอะไรเดียเป็นปืนนี่ไง รู้สึกว่าถ้าเลือดมันเหลือต่ำกว่า 5% มันจะฆ่าทันทีเลยใช่ไหมน่าจะงามอยู่นะ เชี่ยไหวไหมเนี่ย โอ้ยกูแบบเล่นไม่ได้เลยอะโยเนะทำไมวะเอามากดได้ด้วยเหรออันนี้ อ๋อยิงพุ่งไปยังเป้าหมายเหมือนสมุดที่ โชกัดชอบออกใช่ไหม กินเข้าไปซะไอ้มันชื่ออะไรนะไอ้ตัวเล็กเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจริงเหรอ อืออืออือ โอ้โหโอ้โห โอ้โหกูปาดไปแล้วโดนไปสองเมื่อกี้ยกไปสองได้ตีโม่อยู่ งามงาม สวยงามจะจัดเหลือตัวเดียวหมีตบติดไหมเบิร์น แรมเพจ ปักเข้าให้ไม่โดนยังไงต่อมันปากลับมายังไงโอ้โหสุดยอด ไม่ต้องมีว่าไอเทมมันใช้ได้ด้วยกูไม่ได้ใช้เมื่อกี้ ลืมไปเลยว่าไอเทมมันก็ใช้ได้ <laughs> แต่ ulti มันเท่ดีนะแบบพุ่งไปแล้วปาดฟืบ แล้วแบบถ้า ulti ไปแล้ว skill แรกมันติดลมอยู่ด้วยนี่โคตรงามเลยนะ ulti ไปปุ๊บ skill แรกยกได้อีกรอบโอ้โห my god โคตรงามจัดจัด อุ้ยอะไรเนี่ย เยดโดโคล่ามาช มาดิ รอใครตัดริบบิ้นนะแจ็ค มาสิแจ็ค ปามาแล้วทำไมไม่มาล่ะแจ็ค อันตีอีก42วินะโอ้โหไปอีกแล้วพี่ใหญ่ ไม่งเอะอะสวนด้วยหมัดตลอด โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวยงามแต่พิษแม่งแรงจะจัด พิษเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โอ้ พิษแม่งแรงเกิน พิษแม่งอย่างแรงเลยเหี้ย กดมาครับกดมา โอเคนะ7วิ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนมึงอยู่ไหน ป้อมป้อม เย็ดเค เอาว่า โอ้ไม่ธรรมดาจริงผู้ชายคนนี้ กูว่าได้เวลาเพ่นแล้ว ยกไปทีนึงติดคลิไปด้วยหน้าสะบัดเลยพี่น้อง ไม่ธรรมดาค่ะ เอาว่าเริ่มมาเริ่มมาโอ้โหแม่งเริ่มแบบหล่อๆเขาบ้างนะ ได้หล่อเขาบ้างทั้งทีกู เป็นตัวรองมานาน ขอเป็นตัวหลักบ้างขอเป็นตัวเอกบ้าง แพ้ก็ไม่เป็นไรกูได้คือแบบ เจอช็อตเมื่อกี้ไปนี่กูนี่แบบยิ้มแย้มแล้ว หันษา โอ้ยแซ่บหลาย <laughs> รู้สึกฟินมากเลยกับช็อตเมื่อกี้นี่ เฮ้ยระเบิด ระเบิด โปรตอนเมกะตอนเมกะตัน โอ้ยเต็มหลังเลยไหมคุณเอ้ย นี่คือมันจะยิงอ๋อสไลด์ไปข้างหน้านิดนึงใช่ปะ อ้าวมาสิ โอ้โหกวนตีไปพอดีแม่งไม่ได้ทำมาเหี้ยอะไรเลยโอ้คาซิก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 จะตายแล้ว ปืนมา ต่อด้วย IE ไปเลย โอ้โหได้ ulti ไปตั้งแต่ยังไม่ทันได้ skill 2ปาดเอาเกราะเลยคุณผู้ชมคือ ulti ไปปุ๊บกูหายไปเลย แต่พิษมันแรงจริงนะแม่งโดนพิษอย่างแรงโอ้ยคาซิกปาดตายเหมือนกันตายไหมตาย หมีก็ตายตายหมดชิบหายไปหมดแล้ว กำลังไปค่ะเฮ้ยเออว่ะกูลืมใช้ไอเทมอีกแล้วอะไรวะ ไปเลยพี่ใหญ่ ใช้หมัดทะลวงปฐพีมหาวินาศสันตโล บันไลแมน มาดิมาดิ มาดิสูเจ้าสูเจ้ามาสิมาสิ มากันสิ มากันสิพวกสู โอ้โหกูอยู่กลางดงธนู โอ้โหผมจะพุ่งไปหาแจ็คพอดีแม่งกูตายก่อน คือเมื่อกี้กำลังจะกด skill หนึ่งติดลมพอดีแม่งแบบกำลังจะพุ่งไปหาแจ็คเลยอ่ะ chokeslam ไปยังไงคาซิกโดนอัดไปอีกหมัด เฮ้ยพี่ใหญ่กูว่าไม่ดีแล้วพี่ โอ้พี่ใหญ่วิ่งใส่โอ้โหเอาวะโอ้โห อุ้ยแซบโอ้ยแซบหลายโอ้ โหสุโคยไปเลยพี่ใหญ่ งัดหน้าสั่นหมดเลยอ่ะโคตรเถื่อน งามจัดจัด รอตังค์อีกนิดนึง เอ้ยขออีก100ไม่ถึง100แล้วไม่ถึง100ละ50 บาทขอ50 บาทคุณผู้ชมรอดูไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเอาว่ะยังไงต่อหมีตบ หมีตบยังไงยังไงหมีไม่ทันแล้วอุ้ย กูได้ละมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว รอบนี้คุณผู้ชมเราจะฆ่าให้ถึงอย่างน้อยสัก10 ตัวก็ยังดีนะก่อนจะจบเกม แพ้จะแพ้หรือชนะไม่เป็นไรครับคือแบบโอ้ยรู้สึกมันมากเกมนี้แถมยัง level up ด้วยจบเกมแล้วก็ได้ซื้อ Viego มาลองเล่นด้วย เฮ้ยพี่ใหญ่โดนทุกคน อ๋อไม่ใช่พี่ใหญ่นี่หว่านั่นมันรัก มาไอซิก มา มาสิแม่คุณ โอ้โห skill 2 cooldown แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกำลังจะปาดเลยกู กำลังจะเอา skill 2ปาดเลยลักโดนเปิดก่อนเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วมันต้องออกอะไรต่อ <laughs> ไม่มี set item ด้วยนะ เล่นตามยถากรรม รักจริงไปเสร็จไปหนึ่งเฮ้ย ได้ไหม ทีม มาแล้วพี่ใหญ่วิ่งมาแล้วยังไงต่อ ต่อไป โอ้พี่ใหญ่แม่ง โอ้โหโคตรสวยโอ้โหแม่งหล่อสัตว์ช็อตนี้โอ้โหต่อยดักหน้าด้วยโอ้โห my god FC เลย โอ้โหยังโหดกดไลค์เลยกดไลค์เลยพี่ใหญ่เอาไปเลยกดไลค์ โอ้เถื่อนเถื่อนมากคุณผู้ชมแบบมันต่อยดักหน้าวิ่งใส่กระโดดยกไอ้นี่ไปโดนไอ้นู่นไอ้นั่นมานี่โอ้โหสุดยอดไปเลย อะไรก็ไม่รู้อะสุดยอดไปก่อน เอาไงคาซิก คาซิกเหรอ คาซิกเหรอ ไปไหน ไปไหนไอซิก ไปไหน ไปไหน โอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วกู ไม่ไหวแล้วเฮ้ย พี่ใหญ่เอาว่ะงัดก็ดิงัดดิงัดด้วยหมัด โชกสแลมไปโอ้โหสุโก้ยเลยมึงกดไลค์ให้เลยกดไลค์ให้กดไลค์ต้องกดไลค์ให้เขาคนคนนี้ โอ้โหแม่งงัดแบบมันมากอ่ะโอ้โหโอ้โหบ้านจะแตกก่อนไหม เรียบร้อยรักไล่ฆ่าไปโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชม โอ้พี่ใหญ่แม่งสุดจริง โอเคต้องกดไลค์ให้เขาครับคุณผู้ชมก็เอาละถ้างั้นในคลิปนี้ก็ขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมมันมากจริงๆนะโอเคคุณผู้ชมครับถ้างั้นคลิปนี้ขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ LOL โหมด ARAM คือโอ้มันจริงๆแล้ว <laughs> รอบนี้กดให้เขาเลยโอ้สุดยอด โอเคเรียบร้อยโอ้โหโคตรโคตรสุดอะ โอเคคุณผู้ชมถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับมา เรามาดูกันหน่อยว่าตัวกรรไกรที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นยังไงแล้วแบบ คือมันเถื่อนแค่ไหน <laughs> คือเนี่ยประมาณเนี้ยผมแบบ เชี่ยเห็นครั้งแรกนี่กูแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย คือโอเคมาดูกันหน่อยก็มาดูในไอ้นี่เนาะGarena League of Legends Thailand นะครับก็ขอยืมคลิปเขาหน่อยแล้วกัน นี่ ดูนะดูนะ แล้วก็พอครบ stack ปุ๊บ เนี่ยไม่ ยับยับอ่ะดูอีกทีดูอีกที โอ้โหเนี่ยขนาดวอวิกกูเล่นสายดูดเลือดคือ แม่งอัดรัวๆเลยแม่งอัดจนวอวิกสายดูดเลือดกูล้มเลยอะ <laughs> โคตรโหดเจ็ดเป็ด โหดมากตอนนี้โหดมากจริงอาจจะเป็นเพราะมันเป็นฮีโร่ใหม่แล้วก็ยังไม่โดนปรับหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แม่งโหดมากขนาดวอวิกคือเล่นสายถึกอะไอ้เชี่ยยังโดนสับซะแบบ ยืนสู้ไม่ได้เลยอะโอ้โหโคตรโหด